ก็อันนี้คือ source code ทั้งหมด ไม่ว่าจะวันนี้วันไหนหรือว่าตลอดการเรียนทั้งหมดมันจะอยู่ตรงนี้ เมื่อเราเปิดไปที่ GitHub เสร็จปุ๊บ เราก็จะเจอโฟลเดอร์ตัวนี้ มันก็จะค่อยๆเพิ่มตัวเลขจาก1 Basic ก่อน แล้วมันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเราอยู่ที่ Basic วิธีการทำของเราก็แค่ ถ้าเกิดเราอยากจะเอา source code มาลองรันดูนะครับ เราก็แค่กดดาวน์โหลด zip กดปุ่มนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลด zip เราก็จะได้ source code ทั้งหมดมา แล้วเราก็ไป extract ใส่สักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ โฟลเดอร์ไหนก็ได้ เราได้ source code มาเสร็จปุ๊บ เราไป extract ใส่โฟลเดอร์หนึ่ง แล้วเราก็จำไว้ว่ามันคือโฟลเดอร์ไหนนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้น แล้วเราก็ไปสั่ง npm install นะครับ การสั่ง npm install นะครับ คือการไปโหลด library ทั้งหมด สั่ง npm install แล้วก็จะใช้งานได้ เหมือนเท่าที่เรียนมาทั้งหมดเลย ใครตามไม่ทันรีบจัดการให้เลยนะครับ พอสั่ง npm install เสร็จปุ๊บ ทุกอย่างก็จะสามารถใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ใช้งานได้ครบถ้วนเช่นอะไร เราก็สามารถสั่ง เหมือนที่เราเคยสั่งได้เลย สั่ง deploy ไปที่ Goerli นะครับสั่งทุกอย่างได้เลย ที่ผ่านมาเราเรียนอะไรไป พอดาวน์โหลด source code เสร็จปุ๊บก็ทำงานได้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฉะนั้นใครตามไม่ทันรีบไปโหลดมาแล้วก็เอามาเป็น checklist แล้วก็จัดการตามให้ทันได้เลยนะครับ เราก็เหมือนเดิมทำเสร็จปุ๊บก็ไปตรวจสอบกับ Etherscan นะครับ ใส่ address ของเราเข้าไป นี่คืองานที่เพิ่งส่งเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสั่ง deploy ขึ้น contract ไปแล้ว หายไปแล้ว เดี๋ยวคงโผล่มานะครับเมื่อกี้จริงๆมันต้องมีโผล่มาเพิ่ม นี่มาละ ตอนโหลดมาเสร็จจะลืม ไปแก้เป็นของตัวเองด้วยนะ อย่าไปใช้ Alchemy API กับ Goerli ร่วมกัน มันจะไม่ดี ครับ โอเคนะครับ